เรากำลังเข้าสู่กระบะขุมพลังไฮบริดก้าวต่อไปของรถกระบะสู่ไฟฟ้า 100% ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกันกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับ พบกับผมเวลนะครับ ผมจะมาอัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจรอบโลกให้ฟังกัน ซึ่งวันนี้ถ้าพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้า 100% ใช่แหละ อย่างพวกรถเก๋ง SUV รถที่นั่งที่ใช้ตามบ้านพวกนี้อาจจะเหมาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะที่ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้นะ ถือว่าใหญ่มากๆเลยนั่นก็คือกลุ่มรถกระบะนี่เองนะครับ ซึ่งกระบะส่วนใหญ่หรือรถเชิงพาณิชย์เนี่ยพวกนี้ส่วนมากจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ซึ่งจริงๆ เรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยกระบะค่ายที่ทำกระบะเนี่ยอย่างฟอร์ดเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเฮ้ยอ่ะเริ่มจากเครื่องยนต์มาลดขนาดดูดิอ่ะลดขนาดเอาพลังงานเอาเทอร์โบเนี่ยมาปั่นให้มันแบบว่าใช้น้ำมันน้อยลงนะครับรีดม้าออกมาได้มากขึ้นนะก็ลดขนาดลงเพื่อให้มันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงเนาะจนมาถึงจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยมาทำไฮบริดดีกว่าไหม ซึ่งตอนนั้นที่คุยกันเรื่องรถไฮบริดเนี่ยกระบะไฮบริดเนี่ยเขาคุยตั้งแต่ปี 2011 นะฮะ Ford เป็นหนึ่งใน 4 ค่ายที่บอกว่าจะทำกระบะไฮบริดนะครับซึ่งใน 4 ค่ายนั้นก็จะมี Toyota นะพี่ใหญ่อยู่ในนั้น GM นะครับแล้วก็ Mitsubishi นะครับแต่ด้วยอุปสรรคหลายๆค่ายนะที่ทำบอกว่าอยากจะทำกระบะเนี่ยมันก็มีโอ้โหข้อกังขาเยอะแยะมากมายที่ยังคิดไม่แตกนะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของปัญหาเนี่ยรถไฮบริดทั่วไปเนี่ยค่าซ่อมบำรุงเนี่ยจะแพงกว่ารถน้ำมัน เพราะมันมี 2 ระบบใช่ไหมถ้าเป็นรถกระบะอย่างเดียวเนี่ยมันค่าซ่อมบำรุงยิ่งเป็นเชิงพาณิชย์เขาก็จะซีเรียสของค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงฉะนั้นพอมันเป็นไฮบริดเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นนะอย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของการใช้งานของรถกระบะที่มันบอกว่ามันครอบคลุมหลากหลายนะเพราะรถกระบะเองมันเป็นรถแบบว่าอเนกประสงค์นะครับหนักบ้างเบาบ้างขนของมากซึ่งไอ้จังหวะที่ขนของหนักๆเนี่ยเครื่องยนต์ไฮบริดไม่น่าจะตอบโจทย์นะฮะซึ่งอันนี้เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยจะทำเป็นกระบะดีไหมอันที่3นะครับอันเนี้ยโอ้โหต้องบอกว่าเลี่ยงยากเลยนะฮะคือรถไฮบริดส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามาใช้กับเครื่องยนต์เบนซินนะครับเพราะเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยกำลังมันมาค่อนข้างแบบว่าต้องรอรอบสูงเนาะแต่ถ้าเป็นเอามากับดีเซลเนี่ยดีเซลเครื่องยนต์ก็แพงกว่ากำลังมันมาที่รอบต่ำกว่าฉะนั้นเขาก็เลยไม่นิยมเอามาเป็นดีเซลไฮบริดสักเท่าไหร่นะถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูในคลิปก่อนที่ผมทำอยู่กับโตโยต้าดีเซลไฮบริดนะครับซึ่งพอมันเป็นเบนซินกับไฮบริดเบนซินเนี่ยความทนทานมันสู้ดีเซลไม่ได้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีนะสุดท้ายนะฟอร์ดก็เลยมองว่างั้นทำเป็นกระบะไลฟ์สไตล์ออกมาละกัน ซึ่งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะฟอร์ดได้เปิดตัวกระบะไลฟ์สไตล์ขนาดเล็กนะครับไซส์ 1 ตันนะชื่อรุ่น Ford Maverick นะครับเป็นกระบะขนาดไซส์ 1 ตันนะอันนี้เป็นขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะเหมือนรถยนต์ทั่วไปเพราะว่ากระบะส่วนใหญ่จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะเพราะว่าต้องบรรทุกของหนักอันนี้เป็นกระบะที่เอามาแบบว่า ไลฟ์สไตล์ขนของแบบเท่ๆ ชิลๆนะขับในเมืองเป็นหลักนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เน้นเป็น 4 ประตูนะเพราะกระบะ 4 ประตูค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับ เจ้าตัวกระบะ Ford เบนซินตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะขนาด 2.5 ลิตรเบนซินนะครับ ให้แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์เนี่ย 162 แรงม้านะ แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตรนะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า 126 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด 235 นิวตันเมตร เอามาจับรีดม้าสูงสุดนะ คู่กันมอเตอร์ไฟฟ้าเครื่องยนต์เนี่ยได้สูงสุด 195 แรงม้านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เป็น EcoBoost 2.0 Turbo นะครับ เป็นเบนซินเช่นกันนะครับ รีดม้าสูงสุดได้ 250 แรงม้านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ Ford เขามีแผนเนี่ยที่จะส่งมอบเนี่ยประมาณช่วงปลายปี 2021 นะครับ และอาจจะเริ่มขายจริงเนี่ยประมาณช่วงปี 2022 เป็นต้นไปนะครับสำหรับกระบะ Ford แบบสไตล์ไลฟ์สไตล์นะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวถือว่าถูกมากนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ 19,995 US ดอลลาร์นะ ถูกสุดในตระกูลกระบะของ Ford นะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 632,000 บาทนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะทำตลาดในบ้านเราหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าเน้นขายอเมริกาเป็นหลัก เพราะตลาดอเมริกากระบะค่อนข้างใหญ่นะครับ มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Ford Ranger นี้เองนะ 2023 นะครับ ซึ่งนี่เขาบอกว่าจะเอาขุมพลัง Plug-in Hybrid มาใส่ในตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Plug-in Hybrid ทั้ง 2 รุ่นอันนี้นะ Ford ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ มอเตอร์ไฟฟ้าว่าจะใช้รุ่นไหนยังไง แล้วก็จะวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางเท่าไหร่ตอนนี้สเปคยังไม่บอกนะ น่าจะขายในอีก 2 ปีข้างหน้านะ ซึ่งวันนี้ Ford เองเขาก็วางแผนว่ารถกระบะเชิงพาณิชย์ของ Ford เนี่ยอย่างน้อยๆจะต้องเป็น Plug-in Hybrid นะครับ Hybrid Plug-in Hybrid เพิ่มเข้าไปนะ แล้วก็มุ่งไปสู่กระบะไฟฟ้า 100% อย่างเจ้าตัวพี่ใหญ่สุดเจ้าตัว F150 Lightning นะครับที่เขาเปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องมาดูนะ เพราะว่าความต้องการเรื่องของกระบะไฮบริดแล้วก็พลังงานไฟฟ้า โดยเฉพาะตลาดออสเตรเลียเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่ามีความต้องการเยอะมากนะ และที่สำคัญนะกระบะที่ผลิตในส่งขายออสเตรเลียส่วนมากจะผลิตในบ้านเรานะแล้วก็เป็นพวงมาลัยขวาเช่นกัน เราก็น่าจะได้ใช้เทคโนโลยีนี้ด้วยพร้อมๆกับออสเตรเลียเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างนะสำหรับกระบะไฮบริด Plug-in Hybrid ก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะยังไงก็ฝากติดตามข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเทคโนโลยีอะไรน่าสนใจผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ เจอกันใน EP หน้านะครับ